เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม Towerlands ดินแดนหอคอยเคลื่อนที่กันใน part ที่ สาม กันแล้วนะครับผม แม่ก่อนที่จะมาเริ่มเล่นนี่ เราก็ได้ทำการแอบไปเก็บเงินนะครับ ได้มาจำนวน โอ้โหหนึ่งล้านสองแสนกันเลยทีเดียว โคตรจะเยอะนะครับผม ไปที่เมืองกันก่อนตอนนี้ เก็บเพิ่ม โอ้โห ได้อีก แปดหมื่น เยอะแยะเหลือเกิน เอ จะอัพอะไรดีเอ่ยคราวนี้ ขอทำการอัปเกรด tower ปุ๊บ โอ้โห ชิวๆ ดูสิครับ เงินนี่แทบไม่ขยับ <laughs> เพิ่มความแข็งแกร่ง นี่ โอ้โห สุดยอด ถ้าอยากจะอัปเกรดเพิ่มนี่ เราต้องผ่าน wave ที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อน เฮ้ย จะว่าไปตรงนี้นี่ โอ้โห unit ใหม่ครับผม เกราะกำบังด้านหน้า ซื้อไปเลย และนี่ก็คือบาลิสต้า ธนูงั้นเหรอ ซื้อไปด้วย เราต้องเลือกว่าจะติดตั้งอะไรกันดี โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย เราสามารถปลดล็อกได้เยอะขนาดนี้เลยล่ะ Commander แล้วก็ตัวนี้ Earth Mage Rooster แล้วก็ชื่ออะไรเนี่ย วาทแลนเหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้นี่ขอติดตั้ง Ballista ไปก่อน อัปเกรด ปั๊บ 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 นี่เพิ่ม damage แบบสุดยอด เฮ้ย ชึบ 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 สักเลเวล สิบห้าละกัน เป็นธนูที่ยอดเยี่ยมแน่นอน แล้วก็ด้านล่างนะครับ จากป้อมที่สามารถปล่อยหนามได้นี่ เราขอทำการเปลี่ยนเป็น เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนยังไงเอ่ย นี่ไง armor ครับผม บวกพลังป้องกันเข้าไป นี่นะครับ ติดตั้งเข้าไปแทน อ่า แล้วก็อัปเกรด นี่ เพิ่มความแข็งแกร่งกันหน่อย ฟึบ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  โอ้โห สักเลเวล สิบห้า เหมือนกัน จากนั้นก็ archer ด้านบนชึบอัปเกรดเรื่อยๆ สุดยอด พลธนู เป็นไง เงินตอนนี้นะครับล่อยหลอลงมาเรื่อยๆ โอ้โห พลธนูสีฟ้า เดี๋ยวเราขอทำการเปลี่ยนพลทหารกันสักนิดหนึ่ง อย่างเช่นตอนนี้นะครับ เอาเป็น Crossbowman ออกไปก่อน มาติดตั้งตัวอะไรกันดีคราวนี้ นี่ก็คือผู้สั่งการงั้นเหรอ Commander สามารถเสกนักดาบออกมาได้นะครับ แล้วก็ Earth Mage ไหนดูสิ โอ้โห มี skill ในการทำให้แผ่นดินไหว แล้วตัวนี้ล่ะ อ๋อ ทำให้เราสามารถเก็บเงินได้มากขึ้น อืม ประมาณนั้นนั่นเอง แล้วตัวนี้ล่ะ วาทาเรน ไหนดูสิ ดูเหมือนว่าจะได้รับค่าประสบการณ์ที่มากขึ้นนะครับ ขอใช้เป็น Earth Mage ก่อนละกัน ปึ๊บ อัปเกรด ปั๊บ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  มา เอาให้ได้สักเลเวลสิบห้า นี่ พวกนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อัพด้วยความไม่เสียดาย เดี๋ยวผม เดี๋ยวลองมาใช้ตัวอื่นกันด้วย อัพอัพพวกนี้ไปก่อน สำหรับตอนนี้ก็ลุยบอสกันเถอะ wave ที่ ยี่สิบ นะครับ มา พวกกระจอกแน่นอนคราวนี้ เฮ้ย เห็นตัวใหญ่ โอ้โห บัณฑิต พ่อมดโจรนะครับคราวนี้แหมจะโหดแค่ไหนเอ่ย เอาละปึ๊บปึ๊บ มา ตอนนี้ skill ของพ่อมด ฮึบ แผ่นดินไหว โอ้โห stun เฮ้ย ใช้ได้อยู่ ธนู จึ๊ก โอ้ยอย่างแรงครับผม มา summon ออกมาเลยพ่นหอกพ่นดาบ จึ๊ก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 โอ้โห damage นี่ไม่ต้องพูดถึง Earthquake ครับผม โอ้โห stun ไปสิ แม่เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมนะครับคราวนี้ โอ้โห ป้อมด้านบนก็ยิงโคตรแรง มา ตายเป็นฝูง โอ้โห Earthquake จัดการด้านหลังไปก่อน เฮ้ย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 ไม่ธรรมดาไอตัวนี้ มา รีบลุมเสียบมันจึ๊ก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 โอ้โห เลือดเยอะ แม่อึดเหมือนกัน พอใช้ได้ เออเรียบร้อย ได้เท่านี้แหละเพื่อน มา ตอนนี้ก็เก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค กลับไปที่เมืองกันก่อนตอนนี้ ปั๊บ เฮ้ย up skill ได้ เอาเป็นอะไรดีเอ่ย เพิ่มอัตราการ critical เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ในตอนนี้นะครับ โอ้ ตรงนี้ก็พอจะอัพได้ Training Field อัปเกรด ปุ๊บ เออ เพื่ออะไรก็ไม่ค่อยแน่ใจ เอาละต่อไปก็ขอทำการอัพตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เก็บเงินได้เป็น ห้าแสนอ่า แล้วก็ตรงนี้เก็บเงินได้รวดเร็วมากขึ้นเดี๋ยวก่อน แพงเกินไปไว้ค่อยอัพสำหรับในตอนนี้ก็ไปที่แผนที่กันเถอะ เราจะทำการออกผจญภัยนะครับ มารับเงินตรงนี้ โอ้โห ขบวนคาราวาน จู่โจมกันเลย น่าจะเป็นสมบัติของพวกโจร เอาละเร่งความไวปึ๊บปึ๊บออกมาสิเพื่อน ออกมาแล้วออกมาแล้ว มาปล่อยพวกพลทหารไปก่อน เดี๋ยวผม แล้วก็เป็นหน้าที่ของพลธนูเออมาลดความไวแผ่นดินไหวตรงนี้อยู่กันโคตรเยอะโอ้โหโคตรโหดแม่พ่อมดแห่งดินนี่สุดยอดจริงๆมาปั๊บ มาโอ้โหออกไปไม่ทันตีเรียบร้อยแม่ได้เงินหมื่นสี่นะครับใช้ได้อยู่เอาละจากนั้นก็ทำการบุกค่ายตรงนี้กันเถอะเฮ้ยได้รับห้าหมื่นกันเลยเป็นปราสาทของพวกพวกผู้ร้ายนะครับผม Earthquake เออปล่อยพลทหาร มาโอ้โหคราวนี้นี่แบบว่าโคตรกระจอกครับผมจึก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 โอ้โห เฮ้ยป้อมจะแตกด้วยความรวดเร็วเกินไปแล้วเพื่อนมาตอนนี้ก็แผ่นดินไหวปื้มโอ้โหเฮ้ยมันออกมาแล้ว มายิงให้ถอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โห จะว่าไปเกาะป้องกันของปราสาทเรานะครับยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวเฮ้ยจะเออกระเด็น มายิงธนูจึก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 โอ้โห แม่การอัพเกราะนี่ช่วยป้อมเราได้เหลือเกินเฮ้ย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 โอ้โหกระเด็น เดี๋ยวก่อนมา Earthquake ปึ้ง stun ไปซะอือเป็นตัวที่ยอดเยี่ยมนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวอื่นกันบ้างเย้โอ้โห ได้คิดตั้นกันด้วยมาไปกันต่อนะครับ ห้าหมื่น หลังจากยึดได้ก็แม่ทำการอัปเกรดนิดหนึ่งเพื่อการเก็บเงินที่มากขึ้นนะครับเดี๋ยวค่อยแวะมาเก็บทีหลังปะไปกันต่อดีกว่าเอาละสำหรับในตอนนี้นะครับเราจะขอทำการเปลี่ยนตัวไหนกันดีนะสมมุติว่าเป็นตัวอัศวินละกันเอาออกไปก่อนแล้วก็ขอทำการเปลี่ยนเป็น commander นี่นะครับติดตั้งเข้าไป อัปเกรดปั๊บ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  เอาให้ได้สักเลเวลนี่ยี่สิบไปเลยลองใช้กันดูนะครับผมนี่โอ้โห damage หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแม่ยอดเยี่ยมแน่นอนปะ battle กันเถอะตอนนี้ wave ที่ยี่สิบเอ็ดไหนดูสิแม่ออกมาโคตรเยอะเอาละตอนนี้เร่งความไวแล้วก็ทำการปล่อยไปเลยเพื่อนนั่นแหละโอ้โหเฮ้ยตัวยักษ์ตัวเดียวไหนดูสิพลัง damage เจ้าตัวนี้จะเท่าไหร่เอ่ยจ้าจ้าโอ้โหโอ้โหฟันอือหืออย่างโหดครับผมถล่มป้อมมันเออเดี๋ยวผมปล่อยพ่นหอกแล้วก็ Earthquake ตูมสั่นไปซะแม่สั่นสะเทือนสามารถสกัดศัตรูได้แบบยอดเยี่ยมนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยมันปาหินแม่ไอ้แก๊งปาหินใจเย็นใจเย็นเอาละสั่นข้างหน้าไปซะเรียบร้อยยิงธนู กำจัดด้านหลังครับผมโอ้โห โคตรง่ายแม่ผ่านได้แบบรวดเร็วแน่นอนก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้นะครับผมไหนดูสิมีตัวอื่นๆอีกไหมเอ่ยเฮ้อไอเมดจอมเวทน้ำแข็งนั่นล่ะอ่ายอดเยี่ยมสิแบบนี้เราจะเอา Spearman ออกก่อนแล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นนี่นะครับไอเมดติดตั้งเข้าไปขออัปเกรดกันหน่อยจึ๊บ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 ใช้เงินแบบว่าโคตรจะเยอะเออยี่สิบความสามารถนะครับอือหือเสกพายุหิมะกันได้ทำให้ศัตรูนี่ติด slow ครับผมโอ้โหยอดเยี่ยมแน่นอนแบบนี้ในตอนนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วอ่ะอัปเกรด tower นิดหน่อยเออเออแล้วก็ค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ Battle Wave ยี่สิบสอง มาเลยเพื่อนอยากจะเห็นความสามารถของจอมเวทเหลือเกินเริ่มมาก็ขอกวาดล้างเจ้าพวกนี้กันก่อนเออส่งทหารออกไปอ่าลอง slow ศัตรูเฮ้ยจึ๊บพายุโอ้โห slow ครับผม แม่แล้วก็เป็น damage โจมตีนะครับผมตามด้วย stun เออ combo สุดพิเศษ <laughs> มาเฮ้ยจึ๊บยิงใส่ครับผมเฮ้ยออกมาแล้วเพื่อนนั่นแหละจู่โจมจึ๊กจึ๊กเออใจเย็นใจเย็นเอ้ยแผ่นดินไหวมา slow ด้านหลังโอ้โหแช่แข็งแบบนี้สกัดได้แบบยอดเยี่ยมอืมสุดยอดนะครับสำหรับ combo ของพวกจอมเวทเอาละตอนนี้ก็ทำการอัปเกรด tower เพิ่มยังไม่สามารถติดตั้งอะไรเพิ่มเติมได้ไม่เป็นไร wave ต่อไปยี่สิบสามนะครับผมมาเริ่มมานะครับเราจะต้องทำการปล่อยเจ้าตัวนี้ก่อนอ่ามาเลยเพื่อนรีบๆออกมาโอ้โหเฮ้ยมายืนรอ แม่ตั้งนานกว่าจะโผล่ผมเอาละเริ่มมาก็ slow ไปก่อนเออแบบนี้ อ่าโดนกันเยอะแล้วก็ยิงธนูโอ้โห สุดยอดตายเป็นฝูงแม่สุดยอด combo นะครับผมต่อไปก็แผ่นดินไหวเออ stun ไปซะศัตรูนี่แทบไม่ได้ขยับตัวเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นแม่ slow มันอย่านี่แช่แข็งครับผมยิงธนูอ่าเรียบร้อยผ่านแบบง่ายดายกันอีกแล้วเล่นเรื่อยๆนะครับเกมนี้ขอเก็บเงินกันก่อนไหนดูสิปั๊บปั๊บโอ้โห เข้ามาเก็บตรงนี้ได้แบบง่ายดายเดี๋ยวเราต้องค่อยๆทำการขยายอาณาจักรไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับผมเป้าหมายถัดไปต้องสามสิบกันก่อนโจมตีได้ไหมเฮ้ยได้ด้วยโอ้โหจะไหวไหมเนี่ยมาเจอกับเจ้าพวกบอสพวกนี้โอ้ยเลือดนี่พอสมควรนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยอย่าคูณเยอะเดี๋ยวตายเฮ้ยตอนนี้นี่มา slow ศัตรูด้านหลังครับผมเออแล้วก็ยิงธนูชึบโอ้โหช้าเกินมาตอนนี้ก็แผ่นดินไหวตูมได้อยู่ได้อยู่แม่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห stun เฮ้ยเฮ้ยธนูนี่ทำให้ศัตรูกระเด็นได้ขนาดนี้เลยล่ะเอาละเฮ้ยสะเทือนมันไปก่อนนี่รีบๆลุ่มจึ๊ก จึ๊กจึ๊กโอ้โห ตายซะเถอะเพื่อนอย่าโอ้โห ต่อไปก็ทำการ slow ปื๊ดนี่แช่แข็งให้หมดนั่นแหละครับไม่มีใครสามารถผ่านมาได้แน่นอนแล้วก็นี่นะครับผมฮึบเออแผ่นดินไหวยิงธนูมาเลยเอาตัวไหนก่อนดีด้านหลังก่อนจึ๊กเป็นฝูง ด้านหน้านี่มาไม่ถึงแน่นอน เฮ้ยเลือดนี่เริ่มจะน้อยมา slow ก่อนเออ stun ปุ๊บแล้วก็ปล่อยนี่ไปเลยโอ้ยเป็นไงโดนลุมพวกผมจึ๊ก จึ๊กโอ้โห damage แรงมากแม่เจ้าอัศวินตัวใหญ่เออเรียบร้อยเฮ้ยปลดล็อกอะไรเอ่ยเหมือนจะเป็นเทพสายฟ้านะครับเทพสุดงั้นเหรอใช้ได้ใช้ได้ไหนดูสิเอาเฮ้ยมาตรงนี้เฉยนี่ครับผม unit โอ้โหหมื่นห้าปลดล็อกไปเลยนี่นะครับเทพสุดดูความสามารถหน่อยสิสามารถทำการโจมตีสามศัตรูได้นะครับในเวลาเดียวกันโอ้อย่างนั้นเหรอใช้เป็นสายฟ้านะครับอืมใช้ได้อยู่สำหรับตัวนี้ก็มาลองติดตั้งแทนพลธนูแล้วกันจะดีไหมนะแล้วก็อัปเกรดปั๊บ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 เอาให้ได้เลเวลสิบหกครับผมโอ้โหเงินหมดป่ะทดลองกันหน่อยดีกว่าดูสิ wave ที่ยี่สิบสี่นะครับมาเลยเพื่อนโอ้โห จอมเวทโคตรเยอะเอาละตอนนี้เร่งความไวปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเทพสุดนี่ไม่ต้องกด skill เอาละจู่โจมศัตรูได้มาเป็นแบบไหนเอ่ยเฮ้ยอ๋อแบบนี้ จู่โจมแบบอัตโนมัติเอาละ slow ปื๊ดไปก่อนนี่ครับผมแล้วก็แผ่นดินไหวเออ รอให้เทพสุดนะครับจู่โจมออกไปเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เออ damage ถือว่ารุนแรงนะครับจึ๊กโอ้โห ตัวอะไรเนี่ยที่สามารถทำให้พวกนี้นี่ถอยหลังได้โคตรจะมีประโยชน์ครับผมอ่านั่นแหละเพื่อนเฮ้ยเทพสุดก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเอาละเราจะเล่นให้ถึง wave ที่ ยี่สิบห้าแล้วกันขายของเหรอไม่เอาหรอกหึขวาบนนี่คืออะไรเอ่ยอ๋อขายของแม่โอเคนะครับผม wave ที่ ยี่สิบห้า นะครับมีบอสกันด้วยเราก็เอาเป็นทีมนี่แหละกำจัดบอสกันเถอะไหนดูสิบอสคราวนี้นี่เป็นแบบไหนเอ่ยน่าจะเป็นตัวเดิมๆปึ๊บปึ๊บเอาละตอนนี้ปล่อยออกไปเลยอ่าหัวหน้าอัศวินแล้วก็ slow ปืดเอาดิเออชักช้าอยู่นั่นแหละแล้วก็ตอนนี้นะครับแผ่นดินไหวเอาตัวด้านหน้าไปก่อนครับผมโอ้โห slow เกินตอนนี้มาจึ๊ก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 โอ้โหโอ้โหโดนป้อมหินเฮ้ยเร็วๆเข้าเฮ้ยโอ้โหโดนหนักแม่หนักหน่วงครับผมป่ะตอนนี้แผ่นดินไหวกับตัวด้านหลังจึ๊กเออแล้วก็ slow กับเจ้าบอสนั่นแหละเพื่อนใช้ได้ใช้ได้แม่ damage รุนแรงจึ๊ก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 โอ้โหบอสนี่เลือดโคตรเยอะเอาละสกัดด้านหลังไปก่อนอ่าไอตัวป้อมหินเฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าก็โหดอยู่อุ้ยเออรีบฟันจึ๊กจึ๊กอุ้ยเลือดลดอย่างโหดครับผม เฮ้ยนี่ครับผมแผ่นดินไหวเออเรียบร้อยเฮ้ยเสียวเหลือเกินดูสิครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง wave ที่ ยี่สิบหก กันแล้วพร้อมกับฮีโร่ที่เรียกได้ว่าหลากหลายชนิดนะครับคราวนี้มาอัปเกรดป้อมกันหน่อยในคราวหน้านะครับเราก็จะลองปลดล็อกฮีโร่ตัวใหม่กันให้ได้นะครับแล้วก็จะมาใช้ให้ดูกันสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเองในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บๆ